สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แปด bahtz ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซฟ แปด bahtz นะคะ แล้วก็คุณครู วันนี้เราจะมาเล่นกันนะคะ ในเกมของ Blockman GO นั่นเองนะคะ เกมเนี่ยสไตล์คล้ายๆกับ Roblox เลยนะคะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีมินิเกมให้เราได้เล่นหลากหลายกันเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันนะคะ ในส่วนของเกม Party Street นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตะลุยด่านผ่านด่านต่างๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้เกมกันเลยนะคะทุกคน อ่า ใครอยากจะเข้ามาเป็นแก๊งกล้วยก็เข้ามาเป็นกันได้นะคะ ใส่รูปกล้วย ผมบอกเลยว่าตี้เราโคตรเทพนะคะ ตอนนี้คือรอห้องเนาะให้ครบ สามสิบ คนนะคะ โอ้ย โอ้ย เจาะรูเจาะรูกลาง เจาะกลาง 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 เอาจบรอบแล้วมีคนตกรอบกันไปแล้วนะครับ นี่ ไม่รู้ซะแล้วว่าเราคือใคร เขารอบแปดคน <laughs> ไหนดูว่าแก๊งกล้วยของเรายังอยู่หรือเปล่า นี่ บอกเลยว่า เฮ้ย ไอคนนี้ชุดเต็มอะทุกคนมันเล่นเป็นนะฮะ เล่นเป็นแน่นอนชุดเต็มเนี่ย เราอย่าไปกลัวค่ะ เพราะว่าเราอะเป็นแก๊งกล้วยนั่นเองนะคะลาวามรณะนะระวังลาวาที่ปะทุอยู่ใต้เท้าคุณไปถึงเส้นชัยอย่างรวดเร็ว เพื่อก้าวสู่รอบถัดไปนะคะ คือต้องวิ่งแบบพี่ตูนอย่างแน่นอน โอ้โห แบบสวยมาก โอ้โห เป็นไอ้กล้วย ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย ไปครับ เอาเออ ไปไปเราฉีก เราฉีก บอกเลย หุยแล้วเราชิงที่หนึ่ง ชิงที่หนึ่ง เอาแล้วครับ แก๊งกล้วยของเราต้องแบบว่า ต้องมาอย่างแน่นอน เออเออเอาอ๋อ เฮ้ย มันเข้าแล้ว eliminate นะฮะ ไม่ทัน ทุกคน จบไวมาก เดี๋ยวก่อน
โดดไปโดนลาวาดิฟุบ
ฟึ่ม ลาวาเต็มหน้ากันเลย เอาล่ะ รอบนี้ สิบเก้า คน อ่ะ สิบเจ็ด คน เดี๋ยวก่อน บอกเลยนะว่าเราเนี่ยระทึกกันอย่างแน่นอน อ๋อ อันนี้คือไม่แล้วเราอย่าเพิ่งเปิดไมค์เราเขิน สิบเก้า โอ้โห สิบเจ็ด คนเองอะ หืม มาบอกเลยว่าแก๊งผมไม่ตกรอบแรก เฮ้ย <laughs> แก๊งผมจะไม่ตกรอบแรกอย่างแน่นอน เฮ้ย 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 เกือบตาย เกือบตาย โอ้ย ตัว ตัวติดบั๊ก ตัวติดบั๊กปะเนี่ย <laughs> เออไอเขียวไอเขียวไอเขียวอีกแล้วไอเขียวอีกแล้ว เอ้ยมีคนตกสี่คนแล้วนะเฟ้ยเอาว่ะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขียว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  เออโอ้ยเหลืองเหลืองเหลืองแบบโคตรไวทุกคนสี่สิบเก้าวินาทีนะคะอึดอึดอึดใจเดียว เออแก๊งกล้วยของเราแบบยังแบบรอดกันอยู่ทุกคน เอาว่าสามสิบวินาทีสุดท้ายคุณชักคิดข้ามเลยสิบสามสิบวินาทีสุดท้ายนะฮะ อ่าบอกเลยว่าผมแบบ วิ่งปืดวิ่งปืดเลยทุกคน โอ้ยไม่ไม่ไม่นะไม่นะ นี่ระวังนะไอ เออ สิบห้าวินาที โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยตกใจตกใจตกใจมันอยู่ในซอกนั่นเองเอาว่ะทุกคน เออสวยงามแกงกล้วยของเรารอดหรือไม่นี่กล้วยนะฮะมาดูกันว่าแกงกล้วยของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเอา <laughs> รอบนี้ตัดสินหรือยัง โอ้โห แล้วแบบไม่เคยเล่นมาก่อนแม่ สามสอง หนึ่ง ฉันจะโดนเลเซอร์ตัดคนแรกไหมเนี่ย โอ้โหหนึ่งนาทีครึ่ง เล่นยากแฮะ อ้าว อ้าวตกรอบแล้ว <laughs> ตกรอบแล้วกระโดดช้าเกินไปนะฮะ เอาล่ะทุกคนในรอบนี้นะคะเราจะมาเอาในส่วนของชัยชนะนะคะหรือรางวัลที่หนึ่งกันนะทุกคนมาดูกันนะคะว่าแก๊งกล้วยของเราเนี่ยนะคะจะฝ่าฟันไปได้ถึงรอบไหนกันนะฮะนี่บอกเลยว่าแก๊งกล้วยของเรานี่แบบ สุดติ่งกระดิ่งแมว ไอ้กล้วยหันหน้ามา ของสินค้านะคะไอ้เกมนี้อีกแล้วนะทุกคน บอกเลยว่ารอบนี้แก๊งกล้วยเราจะคว้าชัยไปอย่าง แน่นอน เอาละผมไปอยู่ข้างหน้าแล้วหนึ่ง นี่ สามสิบวินาที โอ้โอ้โอ้โดนนะเมื่อกี้มันจะกระเด็น นี่ครับนี่ครับ บอกเลยสามสิบวินาทีสุดท้ายกับอีกสองคนนะคะที่จะ หลุดออกจากเกมนี้ไปนะทุกคน เอาว่ะ โอ้ยไอ้นี้แล้วไอ้นี้แล้ว เออเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เออไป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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ครับไม่ bye bye ครับผมบอกแล้วว่าระดับผมจะ bye bye ได้อย่างไร นี่โอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคนเกือบปิวไปแล้วนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นนะฮะ นี่เขารอบสิบคนบอกเลยว่าแก๊งกล้วยของเรานี่คือแบบ top form กันมากๆเลยนะฮะเราส่งระเบิดให้คนอื่นก่อนที่มันจะระเบิดโอ้โห แล้วเธอคิดว่า ฉันจะรอดอย่างนั้นเหรอใช่ฉันถือระเบิดคนแรกนะไม่ไม่ ไปแล้วระเบิดอยู่ที่ใคร ระเบิดที่ใครอ่ะ โอ้ยระเบิดอยู่ที่คนนั้นไอคนนั้นไอคนนั้น อยาอยาอยา เอาละ เฮ้ยมีคนเอ้ย เอาละ ตุ้มตกรอบแล้วหนึ่งคน เฮ้ยเฮ้ยไหนใครใครคือนินจา เฮ้ยไม่รู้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  ไม่รู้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  เฮ้ย ไม่รู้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  ผมบอกเลยครับแกงกล้วยของผมนะตกไปหนึ่งคนแล้วไปทุกคนเดี๋ยวเจาะรูตรงกลางก่อนเลย เฮ้ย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  ไป หนึ่งคน ไปครับ เอาว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่มีไม่มีทางให้แก้ตัวแล้วไม่มีทางให้แก้ตัว เย้ เอาล่ะทุกคนแกงกล้วยนะคะลงสนามแล้วบอกเลยว่ารอบนี้เราจะมาชิงชัยที่หนึ่งกัน Yeah what's up โย what's up โย Yeah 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 โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้ว นี่บอกเลยว่าแก๊งกล้วยของผมนั้นนะฮะรอบนี้คือแบบได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอน โก เอาแล้วเอาแล้ว
แปดแล้ว
เอาแล้วผมอยู่ริมๆแล้วไหนไหนใคร เฮ้ย
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
โอ
เอ้อ
ย ไอ
ยังไง
เออเออ ระเบิดไปแล้วครับ
เฮ้ยมันตายสองอ่ะ
ใช่มีคนตายสองเอง
เฮ้ยมันใช้สองคนหกคนนะ
เอาหกคนเลย
ไอ้นั่นไม่ส่งระเบิดเอา มีคนไปเอาระเบิดมาแล้วมีคนเอาระเบิดไปแปะคนอื่น เอายังไง้
เอ ย
ยังไง ยังไง ตัว เชี่ยหก
โหหกคนเลยหกคนเลย แล้วโคตรตึง จังหวะนี้ แล้วไอ้กล้วยไปทำอะไรตรงนั้นอะ
แปดบาท เอาแล้ว
เออ
ตูม
โหสี่คน
สองคนเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ้า
เฮ้ย ไปไป
<laughs> ไหนวะคนถือระเบิด
นู่นนู่นไกลเลยไกลเลย
<laughs>
มันส่งมาสองคนมันวิ่งไปแล้วมันส่งต่อแล้ว
เอามาส่งกันสองคนเอามาส่งกันสองคน เอ้ยคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายเราจะได้ผ่านเข้ารอบ
ตุ้มตุ้มใครจะตุ้ม
เอ
ตุ้ม
อเราผ่านเข้ารอบกันไปนะครับ เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ นี่โหแก๊งกล้วยของเราแบบแน่นปึ๊กเลย อ๋อต้องได้มงกุฎแล้วก็วิ่ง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 
เดียว
อันนี้คือแย่งมง อ๋อ
เอามงไปแล้ว นี่ไง
โอ้โหแล้วคุณครูได้มงไป โอ้อันนี้มันหลบเก่งอันนี้มันเล่นเป็นอันนี้มันเล่นเป็น อ่ะแย่งกันเลย เออว่ะมันจุกมันจุกมันจุกเป็น
ไป ดีดด้วย เออ แล้ว
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะกล้วยกล้วยเอ้ยเอ้ย ไอ้กล้วยไอ้กล้วย
อ่า
เฮ้ยไอ้กล้วยมันเล่นเป็น
อะไรอะไร อะไรจ๊ะ
<laughs> เอ้ยเฮ้ยมันจะโดนแย่งมงมะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยคน เอาขึ้นมา
อ่าอ้วนเอามงให้ได้เอามงให้ได้อ้วนสามสองหนึ่ง นี่ เอาว่ะเข้ารอบหนึ่งคน
โอ้ลงไป ก็ไม่เท่าไหร่
เอาว่ะแก๊งกล้วยของเรานะฮะเดี๋ยวก่อน เอาละค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนในรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเล่นในส่วนของมินิเกมแบบไหนกันนะคะเอากล้วยงอกมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆคนเลยนะคะก็สามารถโหลดเกม Blockman GO นะคะมาเล่นด้วยกันได้นะคะหรือว่า add กันมาได้เลยนะคะทุกคนเอ๊ะ <laughs> ว่าหมุนเลยตรงนี้เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ได้ใน part ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ